โอกาสสร้างกำไรงามๆได้เปิดฉากขึ้นแล้ว กับ Piggybank Design สวยสะดุดตา APLEXTRADE กำไรเพลินๆในเรท สี่จุดหนึ่ง ถึง สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ทุกวัน ถอนเงินต้นเมื่อไหร่ก็ได้ ฟังรายละเอียดได้ในคลิปนี้เลยครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับ ที่ Channel Piggy Things ของหมูหมู วันนี้คือวันที่ สิบห้า มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ ผมมีอีกหนึ่งในโปรเจกต์สร้างกำไรสาย HYIP จะมาฝากเพื่อนๆในวันนี้ครับ ซึ่งตัวนี้น่าจับตามองมากนะครับ ถ้าใครชื่นชอบผลตอบแทนค่อนข้างสูงนะครับ ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆ จ่ายทุกวัน แล้วสามารถถอนเงินต้นออกเมื่อไหร่ก็ได้ ตามสไตล์ Piggybank เลย ก็อยากจะให้มาจับตามองตัวนี้ให้ดีครับ เขามีนามว่า APLEXTRADE ครับ ซึ่งเว็บไซต์ของเขาเนี่ยก็บอกเลยว่ามันก็ค่อนข้างจะเตะตาต้องใจคนที่แพ้เว็บไซต์สวยอย่างผมมากๆเลยนะครับ ออกแบบมาได้สวยงามดีนะครับ ดูเป็นโทนสีม่วงๆนะครับ ก็น่าเล่นเลย โดยตัวเนี้ยเบื้องหลังแอดมินก็มีประสบการณ์ในการรัน HYIP มาก่อนด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาลงรายละเอียดให้เพื่อนฟังในคลิปนี้ครับ สำหรับจังหวะเวลา timing เนี่ยถือว่าอยู่ในช่วงเริ่มต้นออกสตาร์ทแบบ fresh fresh เลยนะครับ โดยเขา list อยู่บน HyipLock ได้ สาม วันที่ผ่านมาเท่านั้นนะครับ มีมอนิเตอร์เนี่ยมารายงานสถานะอยู่ สี่ ตัวด้วยกัน ว่าจ่ายเงินตามปกติ แล้วเพื่อนทราบไหมครับว่า สี่ ตัวตรงนี้เนี่ยเขาเพิ่งเข้ามาเมื่อวานเองนะครับ เนี่ยเข้ามาเมื่อวานครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็วันนี้เพิ่งเข้ามาอีกจำนวนหนึ่ง ถือว่าอยู่ในช่วงเริ่มต้นมากๆนะครับ ส่วนบล็อกเกอร์ที่มาเขียนรีวิวเนี่ยก็ยังไม่มีเลยนะครับ มีแค่ Best btc Site เจ้าเดียวที่มาเขียนรีวิวให้นะครับ แล้วรีวิวตรงนี้ก็เพิ่งมาเมื่อ สิบแปด ชั่วโมงที่แล้วครับ ก็คือเข้ามาสดๆร้อนๆในวันนี้นั่นเองนะครับ นักลงทุนก็เข้ามาน้อยรายก็ถือว่าเป็นจังหวะเวลาและโอกาสที่ให้เพื่อนๆเนี่ยมาสร้างกำไรได้ตั้งแต่ในช่วงเริ่มต้นเลยครับ APLEXTRADE เนี่ยเว็บไซต์ของเขาถูกเขียนขึ้นมาด้วย GoCoder Script แบบมี license ครับ ก็เป็นไปตามมาตรฐานของเว็บไซต์ HYIP ทั่วไปครับ แต่สิ่งที่ดูเหมือนจะโดดเด่นไปกว่านั้นเนี่ยก็คือดีไซน์ที่เขาใส่เข้ามาในเว็บไซต์เนี่ยทำออกมาได้สวยงามครับ ในโทนสีม่วงนะครับ ซึ่งเขาก็คุมโทนได้ดีนะครับ ออกมาเนี่ยเกี่ยวข้องกับ วี อาร์ เลย ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่เราเรียกว่า Virtual Reality นะครับก็คือการสร้างสภาวะแวดล้อมเสมือนจริงนะครับ เหมือนโลกเสมือนที่เรามองผ่านสายตาที่เป็นแว่น วี อาร์ นั่นเองนะครับ หน้าตาประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมเองก็เป็นคนที่แพ้เว็บสวยอยู่แล้วนะครับ เห็นเว็บสวยทีไรก็ใจละลายทุกทีนะครับ ก็ต้องเผลอมาส่งเงินเข้ามาเล่นอยู่ล่ำไป อ่ะ แต่สิ่งหนึ่งก็คือผมก็ทราบผลงานแอดมินเบื้องหลังด้วยนะครับ ซึ่งเขาก็มีผลงานที่ค่อนข้างโดดเด่นมาก่อนครับ อย่างในปีที่แล้วเนี่ยเขาก็มีรันเว็บไซต์ HYIP อยู่เว็บไซต์หนึ่งนะครับ เขาจ่ายอยู่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อวันนะครับ คือจ่ายสูงมาก จ่ายแบบ forever นะครับ แล้วเขาก็รันจ่ายได้ประมาณเดือนหนึ่ง ซึ่งก็ถือว่าผลงานนี่ไม่เลวเลยนะครับ แล้วรอบนี้เนี่ยเขาก็กลับมาในตัว APLEXTRADE ตัวเนี้ยนะครับ ซึ่งเป็นแบบ Piggybank นะครับ ที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถถอนเงินต้นเมื่อไหร่ก็ได้ด้วยนะครับ อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูผลตอบแทนจากการลงทุนกันบ้างนะครับ เลื่อนลงมาก็จะเห็นมี สาม ระดับด้วยกันครับ ซึ่งก็จะมี สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อวัน สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็แผนสูงสุดของเขาคือ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อวันครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยเขาจะจ่ายให้ในเทอมยาว สามสิบ วันครับ โดยทั้งหมดเนี่ยพอจ่ายครบเทอมเพื่อนๆจะได้รับเงินต้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คืนกลับมาในวันสุดท้ายด้วยนะครับ เริ่มจาก สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อวันนะครับ อันนี้สามารถลงทุนได้ตั้งแต่ ยี่สิบห้า ดอลลาร์ขึ้นไป จะได้รับผลกำไรทั้งหมดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ อาร์ โอ ไอ ครับ แล้วก็บวกกับเงินต้นที่คืนมาในวันสุดท้ายครับ อ่า และสำหรับระดับที่สองนะครับ คนที่มีทุนสูงหน่อย ตั้งแต่ หนึ่งพัน ดอลลาร์เป็นต้นไปนะครับ ก็สามารถเล่นในแผน สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ได้ครับ จ่ายยาว สามสิบ วันเหมือนกันนะครับ ผลตอบแทนก็จะออกมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อผ่านไป สามสิบ วันครับ แล้วก็ได้เงินต้นคืนกลับมาในวันสุดท้ายส่วนแผนสูงสุดของเขาเนี่ยจะจ่ายอยู่ที่ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อวันครับ ลงทุนเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ขึ้นไปครับ ได้รับกำไรทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ใน สามสิบ วันนะครับ แล้วก็คืนเงินต้นกลับมาในวันสุดท้ายครับ สามระดับตรงนี้เนี่ยมันก็จะแตกต่างกันตรงที่เงินลงทุนเริ่มต้นนั่นเองนะครับ ซึ่งใครสามารถรับความเสี่ยงในเงินที่มากกว่าได้ ก็สามารถเล่นแผนที่จ่ายหนักขึ้นได้นะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยผมก็มองแผนที่สองอยู่ครับ ซึ่งก็จ่ายอยู่ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อวัน ลงทุนเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งพัน ดอลลาร์ขึ้นไปนะครับ ซึ่งผมเองก็ส่งเงินเข้าไปหมาดๆเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วในจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์ในแผนนี้นั่นเอง ซึ่งผมก็จะได้รับกำไรเนี่ยอยู่ที่วันละ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งการจ่ายเงินของที่นี่ทั้งหมดเนี่ยก็เป็นสไตล์ Piggybank ด้วยนะครับ มันก็ดึงดูดความสนใจนักลงทุนเป็นอย่างมากนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะถอนเงินต้นออกเมื่อไหร่ก็ได้ครับ โดยคำอธิบายอยู่ตรงนี้นะ Principal Return Anytime นั่นเองนะครับโดยมีค่าธรรมเนียมในการถอนเงินต้นก่อนกำหนดอยู่ สอง ระดับด้วยกันนะครับ โดยใครเนี่ยถอนเงินต้นออกภายใน สิบสี่ วันแรกเนี่ยจะเสียค่าธรรมเนียมจำนวน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับ แต่ถ้าหลังจาก สิบสี่ วันเป็นต้นไปเนี่ยจะเสียค่าธรรมเนียมลดลงเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับการถอนเงินต้นก่อนกำหนดนะครับ ดังนั้นโปรเจกต์นี้เนี่ยจะรันไปได้ยาวแค่ไหนเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับการ develop โปรเจกต์ของแอดมินนะครับ ว่าเขาสามารถที่จะทำการตลาดเนี่ยให้มีนักลงทุนหมุนเวียนมาเล่นได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ แล้ว flow ในการลงทุนก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ โดยปกติเว็บไซต์ Piggybank แบบนี้เขาก็มักจะจ่ายได้ไปจนถึงวันที่นักลงทุนส่วนใหญ่ถอนเงินต้นกันออกมานั่นเอง ซึ่งเราก็ต้องเดาใจคนอื่นเอานะครับ ว่าคนอื่นๆเนี่ยเขาจะถอนเงินต้นกันเมื่อไหร่ แต่ถ้าเรามีเงินต้นอยู่ในนั้นไปเรื่อยๆเราก็จะได้ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปทุกวันนะครับ จนกว่าจะถอนเงินต้นออกมา อันนี้เพื่อนๆก็ลองตัดสินใจเล่นตามความสามารถในการรับความเสี่ยงดูนะครับ โดยส่วนตัวผมก็เห็นผลงานแอดมินมาก่อนในปีที่แล้วก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดี ยังไงให้เพื่อนก็ลองประเมินดูนะครับ ขอให้รับความเสี่ยงในการเล่นให้ได้ด้วยกันแล้วกัน โดยผมคิดว่าจำนวนเงินที่ส่งมาเล่นแล้วเหมาะสมเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณสักหลักร้อยดอลลาร์จนถึงหลักพันดอลลาร์นะครับ สามารถเล่นได้สบายๆในแผนที่หนึ่ง สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือแผนที่สอง สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ เรียกว่าเหมาะสำหรับทุกคนเลยนะครับ ใครทุนสูงหน่อยก็ใช้ หนึ่งพัน ดอลลาร์นะ มาเล่นแผน สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ และสำหรับในแผนที่สามเนี่ยที่จ่ายสูงถึง สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อวัน และต้องลงทุนเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ขึ้นไป อันนี้ไม่แนะนำให้เล่นนะครับ แม้เพื่อนๆจะบอกว่ามีเงิน หมื่น ดอลลาร์ แล้วสามารถรับความเสี่ยงได้ก็ตาม แต่มันไม่ใช่ความคิดที่ดีเลยนะครับ ในการใส่เงิน หมื่น ดอลลาร์ ไปในโปรเจกต์ที่เป็น Fast โปรแกรมแบบนี้นะครับ แนะนำให้เล่นแค่ สอง แผนแรกเท่านั้นนะครับ หลักร้อยดอลลาร์หรือหลักพันดอลลาร์เนี่ยผมว่ากำลังดีและกำลังสนุกนะครับ ถ้าเราใส่จำนวนเงินที่สูงเกินไปกว่าคนอื่นเนี่ยเราจะเป็นเป้าสายตาแล้วก็อาจจะโดน selective scam ได้นะครับ อันนี้ก็ขอเตือนไว้ก่อน คราวนี้สำหรับช่องทางในการลงทุนเนี่ยที่นี่ก็จะรองรับทั้งธนาคารออนไลน์อย่าง Perfect Money แล้วก็ crypto currency มากมายหลายสกุลเลยนะครับ มีทั้ง Bitcoin Litecoin Ethereum Ripple Dogecoin Tether ยู เอส ดี ที ซึ่งเขาก็จะรองรับเป็น ที อาร์ ซี ยี่สิบ นะครับ ก็เป็นอะไรที่ผมชอบมากอยู่แล้ว แล้วก็มี ที อาร์ เอ็กซ์ แล้วก็ บี เอ็น บี ครับ โดยทั้งหมดเนี่ยจะเป็น floatless crypto นะ ระบุยอดเงินลงทุนในหน่วยของ ยู เอส ดอลลาร์ครับ ซึ่งเพื่อนก็จะต้องรับความเสี่ยงของความผันผวนในราคาตลาดได้ด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาฝากเงินเนี่ยมันจะมีการแลกเปลี่ยนกันในเรทตามจริงนะครับ ทั้งฝากและทั้งถอน คราวนี้เรามาดูการถอนเงินขั้นต่ำกันบ้างนะครับสำหรับการถอนด้วย Bitcoin กับ Ethereum ขั้นต่ำจะสูงหน่อย นั่นก็คือ ยี่สิบ ดอลลาร์ขึ้นไปครับ ส่วนคริปโตสกุลอื่นๆทั้งหมดเลยถอนขั้นต่ำอยู่ที่ ห้า ยู เอส ดอลลาร์นะครับ แล้วก็จะมี Perfect Money เนี่ยถอนขั้นต่ำเพียงแค่ หนึ่ง ดอลลาร์เท่านั้น ก็จะเป็นช่องทางที่น่าจะคล่องตัวที่สุดแล้วนะครับ แนะนำถ้าจะใส่เงินลงทุนพยายามคำนวณนะครับ ให้สามารถที่จะถอนเงินขั้นต่ำได้ทุกวัน ก็จะไม่เสียเปรียบเพื่อนๆคนอื่นเขาในการเล่นลงทุนครับ สำหรับการจ่ายเงินตอนถอนของที่นี่เนี่ยน่าจะถูกใจเพื่อนๆสาย HYIP กันครับ เพราะว่าเขาจ่ายแบบ instant payment ได้รับเงินทันทีหลังกดปุ่มถอนเงินครับ แต่ก็ยกเว้นการถอนเงินต้นก้อนใหญ่ครับ โดยทางเว็บไซต์แจ้งว่าจะต้องรอประมาณ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงครับในการ release deposit ตรงนี้เพื่อนๆต้องชั่งใจดูนะครับว่าการถอนเงินต้นแล้วต้องรอนานขนาดเนี้ยมันคุ้มหรือเปล่าครับ เพราะว่า เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงมันคือ สาม วันเลยนะครับ แล้วกำไรที่เราควรจะได้เนี่ยมันจะอยู่ที่วันละ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆ สาม วันมันก็ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ แล้วก็ต้องมาลุ้นอีกว่าเงินต้นจะเข้าหรือไม่เข้า ตรงนี้ก็ต้องดูว่าคุ้มหรือเปล่านะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยบางทีผมอาจจะไม่ถอนเงินต้นนะครับ เพราะว่าเราก็สู้รับดอกไปเรื่อยๆทุกวันเนี่ยน่าจะได้กำไรต่อเนื่องมากกว่า อันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณของเพื่อนๆนะครับ เอาละครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะเข้ามาหาข้อมูลเพิ่มเติมเริ่มต้นได้ง่ายๆครับ เลื่อนไปที่ใต้วิดีโอก็จะมีลิงก์ครับ พอมาที่หน้าแรกในการสมัครเนี่ยก็สามารถกดคลิกที่ปุ่ม Sign up สีม่วงที่อยู่ขวาบนได้เลย จากนั้นก็มากรอกข้อมูลให้เรียบร้อยครับ ใส่ชื่อทางฝั่งซ้าย แล้วก็ตั้ง username ของเราทางฝั่งขวา กรอกรหัสผ่าน สอง ครั้งให้เหมือนกัน แล้วก็อีเมล สอง ครั้งให้เหมือนกันครับ แล้วกดคลิกไปที่ปุ่ม Registration สีน้ำเงิน การสมัครก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับ เอาละครับ ผมจะมาสาธิตขั้นตอนการใช้งานแบบง่ายๆ ให้เพื่อนรับชมกันครับสำหรับการเข้ามาครั้งแรกก็ให้ไปตั้งค่าเลขที่กระเป๋ารับเงินตอนถอนเสียก่อนครับ มาที่เมนูคำสั่ง Setting ได้เลย ใส่เลขที่กระเป๋าบริเวณนี้ครับ แล้วก็กดปุ่ม Save ให้เรียบร้อย สำหรับหน้าหลักในการใช้งานเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นรายละเอียดของยอดเงินคงเหลือปรากฏอยู่ที่กลางหน้าจอแบบนี้นะครับ แล้วก็ส่วนปุ่มการใช้งานจะอยู่ทางด้านซ้ายครับ ซึ่งปุ่มหลักๆก็จะมีปุ่ม Open Deposit ก็คือปุ่มสำหรับการฝากเงินครับ My Deposit ก็เอาไว้ดูยอดลงทุนของเรา ส่วนปุ่ม Withdrawal ก็คือคำสั่งถอนเงินนั่นเอง แล้วก็ History นะครับเป็นการดูประวัติการฝากการถอนผลตอบแทนต่างๆย้อนหลังครับ แล้วก็ไม่ว่าโปรเจกต์ไหนก็ตามครับ ถ้าผมจะมาแนะนำเพื่อนๆเนี่ยผมเองก็ต้องลงทุนให้ดูก่อนเสมอครับ แล้วนี่ก็คือยอดเงินลงทุนของผมครับจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์ มาดูกันให้ชัดๆที่หน้า My Deposit ครับ เงินลงทุนของผมเนี่ยจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์ ส่งเข้าไปเล่นในแผนที่สองแล้วนะครับ จะได้รับผลตอบแทนวันละ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ทุกวันครับ ส่วนทางด้านขวาตรงนี้เนี่ยถ้าใครนั่งรอผลตอบแทนและอยากจะรู้ว่าเมื่อไหร่เงินจะเข้านะครับ ให้มาดูที่จุดตรงนี้นะครับ มันจะเคลื่อนที่จากทางซ้ายไปหาทางขวา พอมันมาแตะทางขวาเมื่อไหร่ก็แปลว่าครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นเอง เงินผลตอบแทนก้อนต่อไปก็จะเข้านะครับ สามารถมานั่งดูได้เพลินๆนะครับ อย่างของผมตอนเนี้ยจุดอยู่ที่หนึ่งในสี่ใช่ไหมครับ ก็แสดงว่ามันผ่านมาแล้ว หก ชั่วโมงก็รออีกสัก สิบแปด ชั่วโมงนะครับ เงินก้อนต่อไปก็จะเข้าครับ ปุ่มทางด้านบนตรงนี้นะครับ ปุ่มสีม่วงก็คือ principal withdrawal เอาไว้สำหรับถอนเงินต้นออกก่อนกำหนดนั่นเองครับ เพราะว่านี่คือโปรเจกต์ Piggybank ถอนต้นออกก่อนได้นะครับ โดยมีค่าธรรมเนียมถอนต้นอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าถอนภายใน สิบห้า วัน ส่วนการถอนหลังจากนั้นค่าธรรมเนียมจะอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ คราวนี้เพื่อนๆที่ประสงค์จะส่งเงินเข้าไปลงทุนเนี่ยผมก็ต้องขอแจ้งเตือนก่อนเลยว่านี่คือโปรเจกต์สาย HYIP ครับ มีโอกาสที่จะขาดทุนได้เช่นกัน เพราะเราก็จะไม่ทราบอยู่ดีว่าทีมแอดมินเขาจะ run โปรเจกต์ได้สักกี่วัน และเขาจะปิดโปรเจกต์วันไหนนะครับ ดังนั้นเราต้องสามารถรับความเสี่ยงในเงินที่จะเล่นได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถ้าเข้าใจแล้วและพร้อมรับความเสี่ยงนั้นก็เริ่มต้นได้ง่ายๆครับ มากดที่ปุ่มลงทุนเลยนะครับ ปุ่มนี้ก็ได้นะครับ Make Deposit ปุ่มสีชมพูครับ มาระบุยอดเงินลงทุนในหน่วยของ ยู เอส ดอลลาร์ตรงนี้ครับ แล้วก็กดเลือกช่องทางที่เราต้องการได้เลยอ่ะโดยจะเลือกเป็น Tether ที อาร์ ซี ยี่สิบ นะครับ ส่วนด้านล่างก็ให้มากดเลือกแผนการลงทุนที่ต้องการอ่ะเลือกแผนที่สองเหมือนผมนะครับ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อวัน คลิก Open Deposit ได้เลยครับ ก็จะมีรายละเอียด คิว อาร์ Code พร้อมทั้ง address ให้เราส่งเงินเข้าไปลงทุนนะครับ โดยถ้าได้เพื่อนใช้ ยู เอส ดี ที ส่งจาก Binance มาเนี่ย อย่าลืมบวกเผื่อค่าธรรมเนียมด้วยนะครับ เพื่อให้ยอดเงินลงทุนไปถึงปลายทางพอดี ถ้าสั่งกับ Binance เนี่ย ก็ต้องบวกเผื่อสัก หนึ่ง ดอลลาร์นะครับ ก็ต้องส่ง หนึ่งพันห้าร้อยเอ็ด ดอลลาร์นั่นเอง เวลาส่งเงินเข้าไปแล้วเนี่ยสามารถตรวจสอบสถานะเรียลไทม์ได้ที่ด้านล่างเลยนะครับเขาจะมีแจ้งเตือนคำว่า deposit created ขึ้นมาทันทีนะครับ หลังจากที่เงินเข้าแล้วเช็คได้ที่ด้านล่างเลยครับ สำหรับผมในตอนนี้เนี่ยก็มี earning จ่ายเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ มีอยู่ในยอดเงินคงเหลือ เก้าสิบหก ดอลลาร์ เดี๋ยวผมก็จะมารีวิวการถอนเงินให้เพื่อนๆรับชมไปด้วยกันนะครับ โดยการถอนก็ให้คลิกที่ปุ่ม withdrawal ปุ่มนี้ครับ หรือปุ่มนี้ก็ได้ครับ เราก็สามารถมากดดูยอดเงินคงเหลือที่เรามีได้ทางฝั่งขวานะครับ ผมก็จะถอนเงินทั้งหมดเลยนะครับจำนวน เก้าสิบหก ยู เอส ดี ที ก็มาใส่จำนวนทางด้านซ้ายครับ เก้าสิบหก แล้วก็ด้านล่างเนี่ยมากดเลือกเป็น Tether ที อาร์ ซี ยี่สิบ ให้เรียบร้อย แล้วก็กดคลิก Withdraw ครับ มีหน้าให้ยืนยันอีกหนึ่งครั้งครับ ผมก็กด Confirm ครับ สุดยอดไปเลยครับ หลังจากกดส่งคำสั่งถอนก็มีแถบสีเขียวพร้อม ที เอ็กซ์ ไอ ดี ปรากฏขึ้นมา และก็อีเมลจาก Binance ส่งเข้ามาในทันทีนะครับ ว่าเงิน เก้าสิบหก ยู เอส ดี ที ได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับ จ่ายทันทีแบบความเร็วแสงเลยครับ หวังว่าในคลิปนี้เพื่อนๆจะได้รับประโยชน์ครับ แล้วก็ขอให้จัดสรรเงินที่รับความเสี่ยงได้เข้ามาเล่นกันอย่างเหมาะสม เพื่อการลงทุนจะได้ไม่เครียดจนเกินไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe Channel ผมไว้ด้วยนะครับ Piggy Things ของหมูหมู แล้วก็จะมีเว็บไซต์ HYIP ที่น่าสนใจเนี่ยมาแนะนำให้เพื่อนๆได้เล่นได้ลงทุนกันเป็นระยะในจังหวะเวลาที่เหมาะสมครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตาม Channel Telegram ของผมด้วยนะครับ ซึ่งก็จะมาอัปเดต HYIP List ที่ผมลงทุนในขณะนี้แบบเรียลไทม์ให้เพื่อนได้รับชมกันอ่าและสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ขออัปเดตแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ APLEXTRADE นะครับ สุดยอด Piggybank สร้างกำไรจังหวะสวยครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ